มาทักทายสบายดีกันเนาะค่ะเนาะก่อนไปทำงานวันแรกของปี <laughs> มาเข้าหมวดปกติพี่น้องจ้า ได้มาประทันกับมาฟังย้อนหลังเลยค่ะเด้อ กินกาแฟเรียบร้อยแล้ว จะไปทำงานเวลายังพันถึงก็เลยมันไป ใครมาไม่ทันก็มาคุยฟังย้อนหลังเอาค่ะ เห็นบ่คิดฮอดทุกคนนะคะเด้อยายศิริพรไปบ้านสองเดือน บ่ค่อยมีเวลามาเล่น YouTube นี่โน่นนั่น เวียกหลายบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเผื่อมีคนอยากมาฟังคน เวียกหลายคือกะไปคุ้มเรื่องบ้าน เรื่องบ้านกะเสร็จเรียบร้อยเป็น ทางการเลยล่ะพี่น้อง นะคะพร้อมอยู่แล้ว บอกให้ฟังเลยซื้อนะคะการเฮ็ดคลิป พร้อมอยู่แล้วก็ไปบ้านก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสวนนี่นู่นนั่นหลายจนบ่มีเวลาเลย <laughs> สองเดือนเฮ็ดกับพ่อเฒ่า ขอบคุณพ่อเฒ่าด้วยนะคะที่มาอยู่ช่วย ทำนู่นทำนี่ นั่นแหละก็ถือว่าดี ราบรื่นพี่น้อง <laughs> ก็กลับมาลุยงานต่อเนาะค่ะเนาะก็คอยเบิ่งว่ายายศิริพรสิเฮ็ดได้อีกจักเดือนสิอยู่ได้อีกจักเดือน ก็คอยติดตามไป คิดฮอดบ้านพี่น้องคิดฮอดบ้าน มาอยู่สิคิดฮอดบ้านเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันก็ สว่างสว่างอีหยังมันก็โอเค ขาดอย่างเดียวคืององู <laughs> ต้องมาลุยต่อเพราะสิ่งเดียวอืม นี่ล่ะ ก็สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปบ้านเฮาก็ต้องใช้เงินนี่นู่นนั่นคันบ่มีเงินก็อยู่ยากคือว่าล่ะ แม่นบ่พวกเจ้าว่า สู้ต่อไป สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือที่บ่มีผู้ใดเข้ามาดอกก็ว่ายายศิริพรบ่ได้ไปเยี่ยมเยียนหมู่ ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดเล่นไปพี่น้องจ๋า งานเฮาผลได้เงินแน่นอน เพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่เล่นไปซื้อเพราะมีหมู่มีพวกพอได้ม่วน ก็คือโลกโซเชียลทั่วไป เห็นบ่ ผู้ใดขยันผู้นั้นได้พี่น้องนะคะขยันคนละอย่าง <laughs> เอาเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องจ๋าพอได้ทักทายรายงานเนาะค่อยบอกกันใหม่ ลุยงานก่อนนะคะ ฝรั่งเศสก็ อากาศครึ้มพี่น้องตั้งแต่เมื่อมากว่าสามมื้อสี่มื้อแล้วครึ้มฝนตกบ่มีแดดเลย คิดฮอดบ้านอย่างหนักเลย บ่มีแดด หนาวเย็นเจี๊ยบเลย เอ้ย เอาสู้ๆพี่น้องจ้าไปเลยเด้อทำงานก่อน บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกคนที่มาชมย้อนหลังฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ ไปแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปสู้ๆนะคะทุกคนไปละ